ผาขวัญเจ้าไปชมขี่มัดฉาร้อยเล่นขวัญเจ้าไปวังกวงให้มาเด้ออย่าได้อยู่อย่าได้ปะพ่อแม่ไว้ทางที่เพิ่นสิขอ ว่ามาเยอะกว่าเอ้ย ขวัญเจ้าอย่าได้ไปเดินเล่นไผคีรีนอกเขตขวัญเจ้าอย่าได้ไปเดินประเทศเที่ยงทางไกลอย่าหลงไหลไผป่าขวัญเจ้าอย่าได้ไปชมหมูลิงและค้างเขา หมูนกเขาและเสือสิงควายกระทิงและแห่ช้างว่ามายือควันเอ้ย ขอให้ขวัญเจ้าเข้ามาอยู่เข้ามาสู่ชายคาให้เจ้ามาเตรียมตัวบวชให้มาเข้าผนวดเป็นสงฆ์ให้เจ้าลงมาอยู่มาสมสู่สังฆาปฏิมายอดแก้วใจผ่องแผ้วเหลือหลายยามเดือนหงายอย่าได้ลวงให้เจ้าห่วงของธรรมให้เจ้านำของปู่ให้มาอยู่จำศีล ให้มากินข้างบาทมานั่งอาบน้ำส่ง ให้มาลงในโบสถ์ละหายโทษและโทสะ ละหายโกรธและโทสะให้เจ้าได้เทศนาสอนสั่งเป็นเจ้านางสมภารให้ได้เป็นอาจารย์นักบวช ให้ได้สวดปาฏิโมกขัง ให้เจ้าฟังในศาสตร์ให้ฉลาดเหลือคนว่ามายื้อควรเอ้ย จัตตโรธรรมาวัฏตันติอายุวันโนสุขังพลัง
มาร่วมงานบวช
เสียงแสกเสียงทั้งหลังดังแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวว่าท่านเลี้ยวเด้อว่าท่านให้พรนะ เขากินน้ำอยู่ <laughs> ขอให้เจ้าอายุยืนยาววันนาข้าวผิวพองสีเนื้อของงามงอนคนสะอ่อนของผางามสง่าถือศีลไผได้ยินเสียงเทศประนมเกศเกษา ให้ลือชาศาสนาของพระพุทธเจ้าให้นาคเจ้ามีเดชะให้ชนะฝูงมันให้ได้เป็นอาจารย์ผู้วิเศษ ละกิเลสหายหนี ดังอินทราธิราชเจ้าผู้มิน ทั้งแดนดินโอนอ่อนน้อยทุกทั้งพร้อมสาธุการ มาอวยพรสมชื่นให้เจ้ามีความรู้ลื่นสมภารไหวอาจารย์ทุกเมื่อเฮียนเหียแก้วเงินคำบูชาธรรมบ่ได้ขาด ให้ฉลาดพระวินัยให้สดใสปันเวนให้ถึงแก่นคำสอนคนสะอ่อนสมซื่นให้เจ้าลื่นมนุษย์และเทวา อย่าให้ข้าขัดข้องให้เจ้าท่องคาบาลี ให้มีหวังของสืบสร้างสาธุอ่างสองประการ เฮียนกรรมฐานให้ที่ทวน ครบสิ่งล้วนแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ด้วยปัญญาเร็วพลันตัดซองสมองปองเร็วไว สิ่งสดใสบ่ประมาทมีอำนาจในศาสนาให้ยาโศกาโศกเศร้าให้ได้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าสืบพระศาสนา ด้วยพระคาถาว่า อเนกติโชชัยตุภาวังชัยมังคลัง ชัยมหามงคลหนุนกันมาเนืองแน่นให้ได้นั่งแท่นแก้วเป็นเอกสังโฆ มิยะโสเกียรติก้องจบในห้องกรรมฐาน มีอรหันต์เป็นเขา เข้าสู่นิรพานก็ข้าเทินสา แล้วเราก็วาง